เซิร์ฟอะไร
สิบห้า ได้ยินไหม
เออได้ยิน
เฮ้ยเสียงปืน
อยู่เมืองไหนอะ
อยู่บอร์เดอร์
โหสายคนละที่เลย ต้องต้องไปรับไหม
ทำไมมันอยู่ไหน
สายล่างอะ ไอเมืองฟาร์มอะ safe zone ล่างอะ
โอ้ มีรถเหรอ
มีมี
มึงมึงมีรถเหรอ
มีมี เดี๋ยวเอาเข้าใหม่เอารถก่อน
หมวกซันต้า
ทวนตีแล้ว ไอ้เหี้ยผีแม่งวิ่งไล่อยู่ไหนวะ เข้าไปแล้ว อืม รับตีเดี๋ยวตะ
เลขอะไร
ชนแล้วชนแล้ว เอ้ามึงเป็นอันนี้อยู่อ่ะ
ใช่ละ
สิบหกสิบหกสิบหก อ่าสิบห้า Hen lo อ่ะ
ทำไมของมึงมีสีได้ด้วยวะออกเป็นเพื่อน
อะไรอ่ะโนอ่านไม่ทันว่ะ ทางขวาอ่ะมันขึ้นโนอะไรสักอย่างนั่นแหละ no no chat เฮียเนี่ย
มันบอกว่าชวนแล้วอ่ะ
เออ อะไรวะ มันอยู่ไหนวะยังไม่มานี่ อยู่บอร์เดอร์นะ เดินเดินลงมานี่เดินลงมาไว้โตนอ่ะ เดี๋ยวกูดูว่าขับรถไป
ได้ มีคนอยู่บนสะพาน
เดินมาให้ได้อะ เดินเลาะๆมา เซิร์ฟอื่นกันได้ตาย้ายเซิร์ฟไปเหรอ
อ่า
ไหนวะ
เออ what's up
อีกแล้วเหรอ
สับ
มีอีกแล้วเหรอ
กูอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
White on the mountain
ได้ยินเสียงอาร์ตกินข้าวไม่ลงแล้ว
Kingdom of isolation.
ไวฟิเซอร์ตอแหล กูชวนไปบอกไม่นั่งร้านแล้ว
ตาตา
ฮะ
สิบเจ็ดนะสิบเจ็ด
เออเออเดี๋ยวกูเดินไปข้างล่าง
เจอดุ๊ก
เกี่ยวอะไรเจอดุกไอสัตว์
ดุ๊กมันถาม ไปไหนกูบอก จะกลับแล้วก็ไปกินร้าน
เรามาร้องเพลง Let It Go ดีกว่า
คิว ร้านคิวกูนั่งแป๊บเดียวกูก็กลับมาแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
เป็นร้านชิลไม่ใช่ร้านเหล้า
พรุ่งนี้มีใครไปโรงเรียนไหมเนี่ย
มีมี
ไปไปกูไป
อาร์ตไปอ่ะ
ไม่ไปอ่ะบ้า
ใครเขาจะไปอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปเอารูปอ่ะ
กูไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ เด็กมึงเขาชวนกูไปทำงาน
ฮะ
เอารูปมาให้ด้วยเด็ก
เด็กว่ะ
รูปอะไรอ่ะที่ไหนอ่ะ
รูปสมชายไง ที่เขาอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันเอามาเดี๋ยวมันก็มาแชร์ให้
เออก็ไอเด็กมึงเขาไปสอบสมชายตอนเช้าอ่ะเขาให้กูไปชวนกูไปทำงานตอนบ่าย
เออแมวมาให้ด้วยกันวันศุกร์กูว่าจะก๊อปแต่สมชายไม่อยู่ไง
เออแล้วพวกไอ้นิกไอ้แน็กไอ้คิวมันไม่ได้เอามาเหรอวะ
ไม่มันอยู่ในห้องมันอัพไม่ได้มันเยอะมากอ่ะ
ก็ใส่คลาสรูมไงไม่ได้อ่ะ
มันเยอะมันเยอะ
มันเยอะมันเป็นกิกเลยอ่ะ
อะไรอ่ะเยอะมากเลยว่ะ
หนักอ่ะ เยอะมากอ่ะก็
รูปอะแล้วรูปมาจากกล้องผมคิดว่ามันขนาดน้อยเหรอ
เออหนึ่ง ของอาจารย์เขากี่เทราไบต์ไม่รู้อ่ะแต่ของเยอะเลยอ่ะมันอัพนาน
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเอ้ยเอา จะเอามาอัพให้จะไปเอายังไงวะเนี่ย
ก็แฟลชไดรฟ์สิบหกกิกพออยู่อ่ะน่าจะนะ
น่าจะพอน่า
อืม
น่าจะนะ
จะนี่ มันกี่จิกอะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้มันเยอะมากอ่ะ
มันมีทั้งคลิปทั้งรูป
เออมัน
อ่ะ
มันมันแยกไว้ให้เว้ยว่าเราจะเอาอะไรอ่ะ
แต่คือกูไม่มีแฟลชไดรฟ์ไง
แต่กูขี้เกียจไปแล้วดิถ้ารู้ว่ามันไป
ไปเปล่าครับ ข้างในอะไปเปล่า
อะไรของมันวะ
อะไรกูพูดมายังเป็นไร
ไงว่า
ไอ้ตามาเซิร์ฟเซิร์ฟสิบเจ็ดตา
ที่ไหน
แล้วซึ่งกูกำลังเดินเลยใกล้ถึงละ
ตอแหลว่าเป็นเนี่ย
ทำอะไรก็ผิดเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย
แล้ว safe zone มีอะไรให้ทำวะ
ผมไม่ใช่ ทำอะไรก็ผิด
ฮะ
ฮะ
safe zone มีอะไร
safe zone มีอะไรให้ทำ
เอ็กโฟนเหรอ
เออ
มันนี่มันก็มีทั่วไปอะ ไฮไปด้วยกันไหมสองคน โชคดีโชคดี
ชวน
เฮียคนบานเลยสัตว์ สามคนละ
เนี่ยชวนไปแล้วเหรอไปไม่มีใครไปเลย
ไม่ชวนอะไรตอนตอนที่ที่แบบ จนตัวไอ้เหี้ยไม่ชวนตั้งแต่เช้ากูลืมด้วยแหละ
คนเราอะ ไปก็ไปเลยจะรออะไรอะ
ไม่ใช่แบบ
ผมไม่มีรถนะครับ
เออมาถึงอยากไปปุ๊บนั่งรถไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กูก็ไปกินไง
นี่มันง่ายใช่ไหม
กูก็ไปกินไงพวกมึงกินวันเสาร์ วันศุกร์เนี่ย ไม่ไหว
หลับนานไอ้เหี้ย
พักตับพักไตมาไหนเงี้ย
นั่งสูบบุหรี่ เหี้ยคนออกเต็มเลยสัส
เหี้ยกลับมาบ้านอ้วกเป็นเลือดเลยสัตว์เซ็งเลย
ทำไมวะ
อ่อนนะ ร่างกายรับไม่ไหว ใจรัก
หัวใจก็เช่นกัน
โอ้แต่ละคน
สิบเจ็ดใช่ไหม
เออเออ
กูอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว มันเกลียดอะไร
เรื่องของมึงดิ
เท่าไหร่ก็เรื่องมึงอะ
ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ยัง
ได้สัตว์
อะไรยี่สิบสองอะ
ปากดี
แต่อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสมองมึงก็สิบยี่สิบ สิบสี่สิบ
อาร์ตยาวไงกับกูอะ
โหดกันจังวะ
มันเดี่ยวกูไหมฮะ
เอาวะ
เดี๋ยวกินไก่รอ
เอาวะ
กินไก่เลย
ตุ๊ดเอ้ย
กินเพื่อนเอ้ย
ตุ๊ดเอ้ย
ไอ้ตุ๊ดเอ้ย
ไปแล้วครับ
หัวใจพังๆเออ
กินหมูอ่ะเพื่อนหมูอร่อยนะ
เฮ้อ
อ่า feel good.
หัวใจมันพังอ่ะเฮ้ยแย่ว่ะเหี้ยโอ้ย ไมมินนี่แม่งโคตรน่าเลยสัส
เคย
ไอ้นัทไอ้สัตว์
เคยเคยคุยกับไก่อูอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วแต่เพื่อน
กูเล่าให้ฟัง
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนแล้วแต่เพื่อน
เคยคุยกับไก่อูไป และไอ้อูพามาบ้านไอ้ปาร์ค โคตรง่าย
นานแล้วนี่
หาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เพราะกูนี่แหละเพราะกูชอบแต่กูเลยไม่ให้ กูเมา
แต่มึง
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เออไอสัตว์คุยกัน
เวรกรรม
เฮ้ย
เบื่อเบื่อชีวิต
เออ
ช่างแม่งกันนะ
เบนกูอยู่ไวท์โซน
เออเออแป๊บนึงเดี๋ยวขับไป
ต้องฟังเพลงนี้เลยอารมณ์แบบนี้ ลอยสิพับเพอ
จะทำอะไรวะกูลืมแล้วอ๋อ
แล้วสินะ
ยาหมด ไหนวะ
แล้วสินะ รักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขาก็มองเป็นแค่ขยะ แต่มันตลกมาก พอใครสักคนเข้ามา รักแต่เราชอบแต่เราแต่เราก็ดันไม่ชอบเขาอะ
บทบทเป็น
ลับ เป็นผู้กระทำสลับกับบทโดน
ไอ้เหี้ยแบตเสื่อมว่ะอะไรวะเหลือสองเปอร์เซ็นต์เฉยเลย
ที่คนที่ใช่ใครตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติ ตรงไหน โอ้ยฉาโว้ย
นายสัตว์เดี๋ยวมึงโดนลิขสิทธิ์นะเว้ย
เขาเหมือนกันอะไรวะ
อย่าร้องเพลงเพื่อน
ไอสัตว์แม่ง นี่เพิ่งสิ้นสิ้นสิ้นปีเองยังไม่อีกตั้งเดือนสองเดือนกว่าจะปิดรับสมัครสอบตรง ไม่มีคนสมัครเกือบสามสิบคนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็น
เว้ย
เราต้องมั่นใจนะ
แบตสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะกูหมดภายในเวลาห้านาทีอะแบตกูอะโหดนะ
แม่บอกไม่แม่บอกให้ไปศรีปทุมอะ
ก็ไป
เออ
ไม่ไปวะ
ไม่อยากไปอ่ะ ไปศรีปทุมกับกรุงเทพอันไหนดีกว่าวะ
ศรีปทุมก็อาร์ตกว่า อาร์ตอาร์ต
เอออาจจะมีอาร์ตอยู่หลายคน
เออ
กรุงกรุงเทพมหามหานครอะนะ
มี ศรีปทุมมันเกี่ยวกับพวกกราฟิกกับกระเด็น
อืม แล้วก็ไปลาดกระบังก็คงสอบไม่ไหว
อุ้ยไอ้เหี้ยเออออกมาแล้วไป
กันความรักมันประหลาด
ที่กูเห็นผีหรือกูเห็นคนอยู่เนี่ย
โอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน
มีคนอยู่บนตึกอะ
เออ โอ้ย เอฟ พี เอส ตกเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้ตายสิครับอ่ะ
เหี้ยเนี่ยแบตกู
กรีด
ไอ้เหี้ยตาทำดาวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
มาแล้วไป
ไอ้นะอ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 ะ นะ นะ ไปนะ
โอ้น่าเบื่อโทรศัพท์ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ยแล้วกูก็ค้างอีกโอ้ย
ลาก่อน
โทรศัพท์แม่งเกินไปอ่ะไอ้เหี้ยห้าทีสี่สิบเปอร์เซ็นต์หายหมดเลย ชาร์จเอาเพื่ออะไรวะ
แบตเสื่อมเลย
เออ นี่กูแบบออกจากบ้านห้าทีแบตหมดปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันกระตุกจังวะแป๊บนึง
เจอสไปเดอร์แมนปีนตึกว่ะเนี่ย
กำ
ไอ้เว้น
อะไร
อยู่ข้างหลังแล้วนี่ว่ะ
ไอ้เชี่ยกระตุกอะไรวะ
อะไรวะ ตึกสองคน
กูจะลง Windows ใหม่แล้วไอ้เหี้ยคอมแม่ง ขยะเยอะยิบหายไม่ลบเลย ตรงไหนอะหลังนั่นเหรอธนาคารเหรอ
บนตึกบนตึก
มึงอะมึงอะ
ไม่
มันตึกกูเห็นแล้ว
ออกกูอยู่ในสถานีตำรวจ เฮ้ย ไปรษณีย์ดิไม่ใช่ไปรษณีย์
เออเดี๋ยวอ้อมไปเหี้ยแม่งแหลก อะไรวะไม่เคยแหลกงี้เลยเนี่ย ต้องลงใหม่จริงๆอะไอ้เหี้ย ไอ้ตาเดินมาดิตา ไอ้เหี้ยหลุดปะเนี่ย
ของลูกปลานี่ แม่งน่ากลัวไป
น่ากลัวยังไงวะ
ใส่บิ๊กอายแล้วเขาเรียกอะไรตาโตๆ น่ากลัวเลย เหมือนอีป้าเนี่ย
กูอยู่ข้างหลังแล้วเบน
เออเออแป๊บนึง เดี๋ยว พามึงขึ้นรถเสร็จไปเล็บโซนเดี๋ยวกูออกเข้าใหม่แป๊บนึง ไปลบโปรแกรมทิ้งก่อนเหี้ยเยอะแยะหมดเลยแต่งานก็ไม่ได้ทำแล้วยังเอามาไว้อีกเนี่ย
ก็เดี๋ยวทำให้กูก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะ
เงียบๆเถอะมึงอะ
ใช่สิ
ขึ้นแล้ว
ไม่มีมิวเซเว่นนี่หว่า แอร์ก็ไม่เย็น
ถูกต้องเนี่ยรู้ตัวเนี่ย
มีแอร์ด้วยเหรอ
แอร์มีไงสัตว์แอร์ธรรมชาติ
ตรงเนี้ยแหละไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ไม่เกี่ยวกับแอร์ที่เกี่ยวกับความหล่อ
ตา ตามึงขับก่อนนะ
อ๋อโทษครับ นี่ quest ฮอนไปไหนวะ
อยู่ตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงไม่ไม่ต้องขับอะปล่อยไว้อย่างงี้ก่อนกูดูก่อนมีอะไรเปิดไปทิ้งไว้ไว้เนี่ย
อ๋อมันมี quest ฮอนมานี่หว่าแล้วกู quest ไปไหนอะ quest กูอยู่ไหน quest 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 เดี๋ยวนี้ ของเพื่อนๆจังเลย คืออะไรมันคืออะไร ซีซั่นหนึ่ง อ๋อมันมีแข่งทัวร์แข่งทัวร์ในนี้นี่หว่าแข่งทัวร์ในออนไลน์ได้เลยเดี๋ยวนะเว้ยเดี๋ยวดี
เดี๋ยวจะไปเล่น .ac ต่อละมันดิ
ปลายตะมึงเล่นตัวอะไรกูเล่นตัวปืนนี่โคตรโหดตัวแถมอ่ะ
กูเล่นได้ทุกตัว
มันมีตัวหนึ่งโกงอ่ะเกมนั้นอ่ะ
ไม่โกงหรอกไอ้เหี้ย
L L L อ่ะ
ไม่ใช่ L
ใน มือถือไอสัตว์เรียก
Mobile Legends
L มือถืออะ
เออตัวไหน
ตัวหญิงถือดาบอ่ะมัน skill วงเวทอ่ะเหี้ยอย่างเนี่ยเป็นสายตีแม่งตี
ห้า จี แบตหมดสี่สิบเปอร์อ่ะโหโคตรเซ็งอ่ะแบตหมดนะ
ที่มันใช้กรงเล็บปะไอ้วงล้อปะ
บอกช้านะแบตหมดเหลือสิบ
แล้วมันควบคุม
เอออะไร
เปอร์เซ็นต์
ได้
นั่นอ่ะประมาณนั้นอ่ะว่ามันโกงมากอ่ะถือว่าแม่งโกงอ่ะเหี้ยเกมเหี้ยเนี่ยแต่แม่งโดนแก๊งหนักๆก็เฟลเหมือนกันอ่ะ
แต่เป็นแล้วมึงเก็บรถยังไงวะเนี่ยเวลาใช้
ไม่ละตอนนี้กูทำเหี้ยไม่ได้เลยครับนึงกด เอฟ ห้า เก็บ
ขับขับไป safe zone ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงกูต้องเข้าหน้าเกมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตายเหี้ย
ไก่แชมป์มาเนี่ย
ไม่เอ้า
หลุดไปแล้ว
มึงหลุดอะ
เออเออมึงขับขับ
ทำไงอะขับไป safe zone ปะ
ขับเลยไปหน่อยรอกูตรงเนี้ยแป๊บนึง
เออ
โอ้กูเบื่อว่ะคอมมีปัญหาเหี้ยทุกอย่างก็ดีหมดอะเหี้ยอยู่ดีแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยคุยไม่รู้
อย่างว่าแหละเหี้ยการ์ดจอมันกระจอกอะตอนนี้ไอ้กูจ็อบ
เกลียดเสียงเบรกแม่งผ่านเลยเสียงฟัน
หลุดหลุดแล้วหลุดแล้วใช่ไหม
ไอคิว
ฮะ
หลุดแล้วใช่ไหม
ของไอเร่
หลุดไปแล้ว
โอ้ยเบื่อลง Windows ใหม่ก็อะไรก็ไม่รู้เหี้ยรอก่อนงานยังไม่ส่งกูเนี่ยบอกบอกเองเนี่ยงานยังไม่ส่งเนี่ยโอ้ย
เป็นอะไรจะทุบคอมเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันลำบาก
แป๊บนึงลบโปรแกรมก่อน
นานวะ
เข้าเข้านานด้วยแหละไม่ใช่หรอก
เอาวะสมัครทหารวะ
ใคร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนึ่งไอ้เสหนึ่งไอ้แมน
โหดจังวะ หนึ่งไลแมนใคร ใครวะ
แมนแมนแมน ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร หนึ่งลบ .a อันนี้
ลบทำไม
ลบเครื่องเงี้ยไม่มีใครเล่นแล้วเนี่ย
กูเล่น
ค่อยโหลดใหม่ก็ได้ รอสมุดมาค่อยโหลด
ง่ายเนาะ ไอ้เหี้ยเบนซ์วอซีกูค้างเนี่ยอ๋อมาละ
อะไร มึงพับจอทำเหี้ยอะไร อย่าพับจอดิ
น้ำมันจะหมดเนี่ยครับเบนซ์
ไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยดูอยู่เยอะกูบอกเลย เนี่ยมันโอ้มันเสียลมไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะไอ้เหี้ย จี ที เอ วี กูก็ลบไปแล้วเนี่ย ลบไปทุกเกมเลยเนี่ย
กูลบนานละ
มันกำลังเข้า
เบนซ์ไปไหน
กำลังเข้ากำลังเข้า
หลอดไม้แม่งโคตรเวอร์เลยแต่กูขับแค่สี่ไมล์ต่อชั่วโมง แรงยี่ไหน
เฮ้ย มันช้าจังวะ ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
อะไรนะ
ช้าผิดปกติไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
คุณดู Task Manager ยัง
ดูแล้วเนี่ยไม่มีก็ปกติอะ